เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าที่มีความปลอดโปร่งครับ ในทุกๆเรื่อง ก็เลยว่า เอ๊ ไปหากินกาแฟนอกบ้านเถอะเรา ก่อนที่ สิไปฮอดรีสอร์ทก็แวะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาซะก่อนเนาะ นาก็บ่แม่นนาผู้อื่นผู้ไกลหรอกนาเจ้าของนี่ล่ะ เบิ่ง น้ำเบิ่งข้าว เบิ่ง พืชน้ำทั้งหลายที่เราปลูกไว้ แต่อันใดก็บ่สำคัญเท่าปลูกน้ำดอกนะครับ
นาน้อยแต่บ่มีอ้อยหนู
นาน้อยแต่บ่มีอ้อยหนูเพิ่นว่านะครับ
ยังเห็นดอกผักแยงครับ โอ้บาน
นาน้อยอีหลีนะครับมีอยู่ 3-4 บิ่งบิ่งละ3บิ่งละว่าเคิ่งๆนี่ล่ะนะครับ ปีที่แล้วได้ปลูกข้าว ได้3กระสอบปุ๋ยนะครับ ก็ได้กินหลายมื้อเติบอยู่ครับบ่ ได้ใส่ ปุ๋ยหรือว่า บ่ได้ใส่สารเคมีก็แล้วกันนะครับ ปุ๋ยเคมีก็บ่ใส่ยาฆ่าแมลงก็บ่ใส่ ใส่ปุ๋ยท่านผอ.อารมณ์สโมริน นะครับ ปุ๋ยขี้งัวเพิ่นน่ะ ก็เอามาลงเทื่อเดียวจบนะครับ จนว่าเขา ออกฮวงถอกเกี่ยวนะครับ
ท่านเปิดน้ำให้ล็อก
ที่จริงแล้วมันสิได้หลายกว่านั้นอยู่แต่ว่านกกระจอกมาเกี่ยวก่อนนะนกกระจอกมาเกี่ยวล่วงหน้า
เปิดให้ล็อก
ก็ปล่อยเขาไปเนาะเขาอยากกินก็ให้เขากินไปเราก็รับเศษเขาก็ได้ส่ำนั้นก็ถือว่า
เป็นอย่างที่มานั่งบัว
ได้อะ แต่สิ่งที่ได้เหนือจากเขาคือความสุขนะครับ
อันนี้ของผู้ดมมาให้กำลังคิด แล้วบัวเล็กบัวน้อยนี่หลายหลายเลย
คุยกันเบิ่งดูผู้ไทยก็ไทยผู้ฟรีฟรี
ก็หมากมันแก่ปุ๊บละอองมันก็ บัวกำลังดูบัว บัวเผื่อนบัวผันบัวผันเป็นอะไร
ก็บ่รู้ว่า
โอ้ย
จั่งใดล่ะบัวเพื่อนบัวผันเนาะบ่ได้เช็กเบิ่งจาก
จะไปบอกยังไม่รู้ ก็หมายถึงว่าบัวนี่
เอกสาร
ไทยเอิ้นว่าบัวผัน
เพราะว่าบัวสีดอกแบบนี้เนี่ยสมัยเป็นเด็กน้อยก็ได้ยินพ่อแม่เพิ่นว่าบัวแว่บัวแว่
ว่าบัว
พจนานุกรม
ก็เลยเอิ้นบัวแว่มาตลอดนะครับ
ก่อนหนูก็ พอ
ตรงนั้นอาจจะเป็นพันธุ์ที่บริสุทธิ์เพราะท่านมีการผสมปรับปรุง
จะไปดู
อันนี้ก็มีการ
ที่สุมิ
ปรับปรุงพันธุ์มาแล้ว
อีสานนี่เอิ้นทั่วๆไปว่าบัวแบ้
บัวแบ่
ไว้นี่ล่ะบัวแว่ดอก
ดอก
ครับ
หนูได้ยินแต่คำว่า แบ่
ลมพายุมาแรงเติบ 2-3 มื้อนะครับเฮ็ดให้มา
อย่างนี้
แก้ส่ง
ได้บ่นี่
หุ่นไลกา หุ่นไลกาก็เลยโป้ไปจักหน่อยนะครับส่ง ตกลงคันแท่นา
หาเป็นสูตรอนาจารเขา
ครับ
ฮะ
จริงๆแล้วมัน ไม่เห็นกาจักตัว
ทำไมหุ่นไล่กาถึงถอดกางเกง
อาจสิเอิ้นว่าหุ่นไล่นกเนาะ
พา เมียมาเลาะนา มาแก้ผ้าให้หุ่น
โอ้เอาอันนี้ก็เป็นอันว่าสิมาซอยนุ่งผ้าให้
อ๋อ
หุ่นไล่นกหรือหุ่นไล่กาเนาะ
รู้เรื่องแล้วพี่มิง
นะครับเดี๋ยวมัน
มาไล่ตลอด
ผ่านไปผ่านมาคนผ่านไปผ่านมามันอยู่ใกล้ทางเด้
เกตว่าเขาเป็นหุ่นไล่กาจริงเพราะอะไรรู้ไหม
เขาสิเห็น
เพราะว่าบ่เคยเห็นกาบินมาทางนี้แล้วแสดงว่าไล่ได้อยู่
โอ้บอกาเขาจะบินข้ามทุ่งนาเราไป
เอา
นู
ก็บอ่กว่าหุ่นไล่กาพอไล่กาปุ๊บกามันก็ไม่มาจ้ะ
น ที่ต้องทำหุ่นไล่นก เพราะ
ต้องทำหุ่นไล่นก
ว่านกมันมามันเป็นนั่น
คันว่าหุ่นไล่นกนี่
นกเนี่ยที่เป็นศัตรูกับ
นกจั่งสิบ่มาซั่นว่า
มากินเขาพี่แล้วก็มากิน
ทำไมต้องบอกว่าหุ่นไล่กาล่ะ
บักขามแปะ
หุ่นไล่กา
ทำไมไม่บอกว่าหุ่นไล่นก
ก็เลยไปเห็นกาจักเทื่อเพราะว่ามันไล่หนีแล้ว
แปลกเนาะ
เห็นก็อยู่สูงบิน
มันเหมือนกับ
เทิงฟ้า
ธนาคารนั่นน่ะ ธนาคารหมองเก็บเงิน บัดเป็นนั่น หมองเก็บ วัวควายยังเป็นธนาคารควาย
ธนาคารเขา
ธนาคารข้าว
วิเคราะห์เรื่องภาษาก็ว่ากันไปนะครับ
ซื้อแฟบแน่
อาคารทรัพย์สิน
ซื้อแฟบแน่เอาโอโม่เด้อ
ใส่ได้ด้วย ธนาคารแปลว่าอาคารทรัพย์สินด้วย เพราะฉะนั้นเอาข้าวไปใส่ก็ได้เขาเรียกว่าธนาคารข้าว
ถูกต้องค่ะ
เก็บสะสมสัตว์ต่างๆโคกระบือ เขาก็บอกว่าธนาคารโคกระบือ เข้าใจยัง เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วครับผม
ทุกเช้าเขาได้ไม่กินอากาศบริสุทธิ์แต่ว่า เช้าของเราก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก สัปดาห์ละไม่กี่วัน
มันอยู่ที่เรา
ไม่ให้อยู่ที่เราหรอกอยู่ที่เงื่อนไข
อยู่ที่เราเนี่ยแหละเราทำให้มีเงื่อนไขก็ได้ไม่มีก็ได้ มื้อนี้ได้ยอดดีเด้อหนู
อย่าเถียงกัน
ปลุกให้พี่ลูกตักบาตร
ใครเราเป็นคนสร้างเงื่อนไข
เพราะว่าหนูฝันเห็นลุงเชษฐ์
มาปิกนิกจั่งใดสิมาเถียงกัน
ไม่งั้น
เพราะนั้นต้องยกความดีความชอบให้ลุงเชษฐ์
กินกาแฟบ่แซ่บเนาะ
พี่ก็ว่าตื่นแต่เช้า แต่สันพี่ก็สินอนเล่น ไม่งั้นพี่ก็จะนอนเล่น
ระบบ ท่อระบบน้ำใต้ดิน เอาเข้ามาแล้วก็โคขึ้นมานี่จะเปิด
ขนมเค้ก ไม่ได้นะคะ นี่ครูภาษาไทยนะ แยงก็จะไปอ้อมดอกผักกระแยง ขนมเข่ง
เอามันหยังเนาะ
แสดงความเป็นหนุ่ม
ไม่ได้นะคะ
กระโดด
ให้ดู
นี่ครูภาษาไทยนะ
เอาตกน้ำซะเนาะ
ว่าผัก
ทวน
เกือบมือ
เกือบบ่พ้นตัวนี้
รองเท้าก็ไม่ปลอดภัย
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อย่าไปเรียนน้ำ
อย่าแสดงอย่าแสดง
อย่าไปคิดว่าสิเล่นตมได้
มันจะเป็นไปได้
แต่ก็ดีน้อยว่าตรงนี้มัน
ได้ที่มา
ดินบ่มีดินแก่นนะมีแต่ดินอุ้มน้ำ อย่างหลายก็แค่ตกขี้ตม นะครับนอกจากนั้นไปเฮ็ดหยังต่อเนาะบัดนี้เนาะ จะหา ถ่ายรูปเก็บภาพบ่ มอไซค์ก็ไป แนวบ่ดีก็คือมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์พ่น ไอเสีย
ต้นข้าวนะ
แต่ว่าก็บ่ทันโดนดอกลมทางเหนือมาไล่หนีเบิดนะ เก็บภาพต้นข้าวเนาะ ต้นข้าวเหี้ยอยู่แต่ปีกาย นี่แหละกำลังออกฮวงซำเด้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ ครับ
วิธีสอนข้าว
เอามาอยู่ต้นเนาะเนาะ <coughs> ห้ามบ่ได้ดอกคนมักถ่ายรูปเนาะ มุมนั้นมุมนี้เก็บภาพ เก็บคลิป
พัดดี
อันนี้ก็ดอกหญ้า ดอกหญ้า อยู่ที่คะนาอยู่คันแท่เนี่ยดอกหญ้า เก็บภาพมาเบิ่ง หันไปหาต้นข้าว ก็เป็นบรรยากาศการผ่อนคลายเล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้าเราบ่รู้จักผ่อนคลายเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์ เรามี ทรัพยากรอะไรเป็นส่วนตัวที่บริโภคได้เราก็เก็บเกี่ยวเอานะครับ เฮ็ดหยังก็อย่าไปหวังเรื่องเงินเรื่องคำหรือผลผลิตมากเกินไป มันสิเป็นทุกข์ เอา ความพอใจความสุขเป็นที่ตั้ง ครับได้เท่าใดก็เก็บเกี่ยวเอาลงทุนน้อยๆนะครับได้น้อยได้หลายขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาแบบใด คือได้ยินเสียงการ้อง ตัวนี้จะเป็นบัวกับเขานกกระจอกครับ ออกฮวงแล้วแก่แน่แล้วนกกระจอกก็มากินครับ ไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังก็ถือว่า
ห้องหวน
ได้บุญเอาบุญ นะครับ
เขียดโม เขียดขาคำ
นี่ก็คือทรงสิหนาวหลายเนาะ
เขียดอะไรนี่ เขียดจะนา
ย่างเลาะทุ่ง
เหมือนหมอลำพากันม่วน เมฆดำมันกวน ผักกะแยงห้ามพูดว่าผักกะแยง แต่บอกว่า
<laughs>
ผัก กะแยงได้
ผักกะแยง
หอมดอก
โอ้ยังไม่รู้ผิดต้องหมายถึงว่าบัว
กะแยงยามฟ้าแดง
บัวผันอะไรมาบัวเผือน
อ๋อ มีคำอธิบายค่ะ ในพจนานุกรม แต่ก่อนหนูก็ พอจำได้อยู่เดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปดูมาให้เด้อ พี่สุมิน
เรื่องของ
ภาษาอีสานเนี่ยเอิ้นคือตัวกัน
บัวผันบัวเผื่อนเนาะ
บัวแบ่หนูบ่เคยได้ยินดอกหนูได้ยินแต่คำไอพี่ถอดกางเกงหุ่นไล่กาน่ะ ฮะพี่สิอนาจารเขาติ ฮะ
เอาตกอีกแล้วบ่
ทำไมหุ่นไล่กาถึงถอดกางเกง
เมียมาเลาะนา มาแก้ผ้าให้เห็น
ตกก็ไปใส่ให้เพิ่นซะ
เปลี่ยนชุด อ๋อ มัน หมดฤดูนั่นแล้วพี่สุมิน
เขาไล่ตลอด
นกมันมามันเป็นนั่นเด้ นกได้ที่เป็นศัตรูกับพี่ มากินเขาพี่แล้วก็มากิน
ทำไมต้องบอกว่าไล่กาล่ะ
มะขามแปร
ทำไมไม่บอกว่าไล่นก แปลกนะ
มันเหมือนกับ ธนาคารนั่นแหละ ธนาคารหม้องเก็บเงิน บัดเป็นนั่น หม้องเก็บ งัวควายยังเป็นธนาคารควาย <laughs> ธนาคารข้าว
ธนาคารข้าว
ซื้อแฟบแน่
ธนาคารทรัพย์สิน
ซื้อแฟบแน่เอาโอโม่เด้อ
ธนาคารแปลว่าอาคารทรัพย์สินนะ เพราะฉะนั้นเอาข้าวไปใส่ก็ได้เขาเรียกว่าธนาคารข้าว
ถูกต้องค่ะ
เก็บสะสมสัตว์ต่างๆโคกระบือ เขาก็บอกว่าธนาคารโคกระบือ เข้าใจยัง เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วครับผม
นี่กันต่อเขาได้มากินอากาศบริสุทธิ์แต่ว่า เช้าของเราก็ไม่ค่อย
อ้าว เอ้า
รดน้ำให้ทั่วให้พริกครับ ได้กินตลอดปี
นี่ขยันมาก ฮดเบี้ยบักพริกให้ได้เด้อจ้าเด้อ
น้ำนี่ก็น้ำมาจากบาดาล ปั้นขึ้นมา เอาทีนี้เขาคงจะไป กินกาแฟกันแล้วล่ะที่รีสอร์ท ครับที่รีสอร์ทหลังเดิม หลังเดียวหลังเก่าเจ้าเก่านะครับ รีสอร์ทบ้านแสงดาว มีคนพยายามสิเปลี่ยนให้ว่ากระท่อมลุงมินเอา พอท่านเฒ่าพอสิเอิ้นลุงเด้อซั่นดอก เอิ้นลุงได้จั่งใด ครับก็มี ชั้นบนชั้นล่างมื้อนี้ขอจอง
ป้าเดินมาโผล่ตรงนี้หน่อย
อ๋อมีการบอกบทกันตอน
วางไว้ก่อนนะหรือจะยกมาด้วยก็ได้ มาโผล่ตรงนี้เลย ริมนี่แหละ วันนี้มาทำอะไร
เอา
เอา
อาหารเช้ามาให้คุณลุง
ที่กระท่อมแสงดาวหรือว่า
นาน้อยลุงมิน
กระท่อม108ชื่อ ไม่รู้จะชื่ออะไรกันแน่ขนาดป้ายบอกว่า กระท่อมแสงดาวยังมีคนมาตั้งชื่อว่ากระท่อมลุงมิน
นาน้อยลุงมิน
ลุงได้ไงเขาไม่ได้แก่ขนาด ครับกระท่อมลุงมินก็กระท่อมลุงมินครับ จะเห็นว่ามันโอ้ย
มีต้น ธูปฤาษี <coughs> เป็นฉากหน้า เป็นโพกาว มันใส่ความสดชื่นดี หรือว่ามื้อนี้ก็มาบ่นี้ละวันปิกนิกนะครับถ้า ผู้สาวมาปิกนิกก็เลือกเอาบ่นี้ละ
ออกมา
เอาให้อ้วนไปเลย กินอะไรบ้าง
เขาไม่ชอบเสียงแตรแบบนี้ ลงเรือลอยลอยลง อ่ะนี่ลูกเกด
คือประดิษฐ์
เสียงรถประดิษฐ์ ที่เป็นอย่าง ตอนนี้แบบเป็นปัญหาคือบ่ เอา เวลาได้ยินเสียง แตรแบบนี้ หมาบ้าน ปากซอย หมาบ้านครูแหมวก็จะ วิ่งออกมา เขาไม่ชอบเสียงแตรแบบนี้ ลงเรือน้อยลอยลม
ครับสุดท้ายก็คงสิจบด้วย ภาพ งามๆน่ารักของ หน่วยอารักขาความปลอดภัย มื้อนี้หัวหน้ามาผู้เดียว นะครับ คือ หัวหน้าหมูแดงนะครับ ก็เป็นหน่วยอารักขาที่ น่าฮัก ไว้วางใจได้ ขออย่างเดียวว่าอย่าให้อึดอย่าให้อยากให้ได้กินอาหาร อุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ครับคลิปนี้ก็เล่นๆไปนะครับก็ขอจบลงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีสบายดีทุกๆคนครับ